มาเลยมา กูไม่ได้ผู้นำด้วยกูก็ไม่ได้แกนนำทุกคนมาด้วยใจ นะมาเชิญครับคุณไก่เชิญขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ ก็พี่เปียกเขาบ่นนะฮะที่เจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปเขาครับเขาก็อยากถ่ายรูปคนหล่อๆนะครับ ใช่ไหมครับ ครับเรามาพูดถึงทหารดีกว่าครับพี่พี่เปียก ทหารนะครับ ที่เข้ามา บริหารบ้านเมืองทำการรัฐประหารนะครับ
ครับ
ตั้งแต่นั้นนะครับทหารนายทหารที่เป็นนายกนะครับ
ครับ
จอมพลปพิบูลสงครามนะสิบห้าปี
ครับผม ครับ
จอมพลสฤษดิ์ห้าปี
ครับ
จอมพลถนอมสิบเอ็ดปี
ครับ
พลเอกเปรมแปดปี
ครับ
พลเอกสุจินดาสองปี
ครับ
พลเอกสุริยุทธ์หนึ่งปี
ครับ
พลเอกประยุทธ์แปดปี
ครับ
แล้วมันจะยาวอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับรวมห้าสิบปีที่ทหารยึดอำนาจเข้ามาถ้าดีจริงประเทศไทย คงเป็นมหาอำนาจของโลกไปแล้วนะฮะเข้ามานะฮะทหารนะครับ ทุกคนนะครับคุณเรียนจปรมานะครับคุณนะ อยากจะเป็นนายกเหรอครับ คุณ ต้องปกป้องดูแล ตามชายแดนของประเทศนะครับเป็นรั้วของชาติ คุณบอกว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแต่คุณเข้ามายึดอำนาจทำให้ประเทศประเทศชาติเสียหายนะครับ ประชาชนคนที่มีวิสัยทัศน์ ที่ทำงานเก่งกว่าคุณเขาเรียนมาโดยตรงจากการบริหารจัดการ คุณต้องให้คนพวกนี้เข้ามาดูแลนะครับไม่ใช่ว่าทหารทำได้ทุกเรื่องทหาร คุณเรียนมาเพื่อเป็นการฆ่าฆ่าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับไหนๆคุณไก่พูดนะระบบทหารนะครับมันเข้าทางผมเลยนะครับระบบทหารชีวิตทหารนะครับนะฮะคือรั้วของชาติอันดับแรก
ใช่ครับ
อันดับที่สองต้องปกป้องชายแดนนะครับเพื่อไม่ให้คนนะครับที่อยู่ข้างนอกล้ำเข้ามาในบ้านเราในเมืองเราถูกต้องไหมครับคุณไก่
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะข้อสุดท้ายแต่คุณเสือกเอานะครับใต้ผู้บังคับบัญชาทุกคนทุกกรมกองออกมาในคุณสั่งออกมายิงประชาชนมันใช่หรือไม่ใช่ล่ะครับคุณไก่
ไม่ใช่ครับ
อ่านะฮะเนี่ยนะฮะ
คุณแยกเลยครับทหารต้องเลิกยุ่งการเมือง เข้าสู่กรมกอง และให้คนที่มีฝีมือมีวิสัยทัศน์ก็บริหารประเทศประเทศชาติจะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับและวันที่สิบสี่นี้นะครับ นายประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
ก็จะ ถูกศาลวินิจรัฐธรรมนูญวินิจฉัย จะรอดหรืออยู่นะพี่น้องเราต้องออกมานะครับครับให้เขาเห็นว่าประชาชนไม่ต้องการเขาแล้วนะครับเพราะเขาบริหารงานดีประชาชนจะต้อนรับเขาและ คอยสนับสนุนเขาแต่นี่แปดปี ประเทศชาติมีกับถอยหลังถอยหลังและก็กู้กู้กู้อย่างเดียวนะผลงานที่เขาทำคือเตาอั้งโล่ครับทุกวันนี้นะครับคนฆ่าตัวตายอย่างพิสดารครับฆ่าตัวตายโดยลมควันลมเตา ลมควันในเตาอั้งโล่เขาสร้างเตาอั้งโล่มาเพื่อให้คนฆ่าตัวตายเยอะๆครับเขาจะได้บอกว่าคนจนไม่มีแล้วคนจนหมดไปแล้วใช่ไหมพี่เปียก
ถูกต้องครับนะฮะอย่างที่คุณไก่ได้พูดนะฮะหรือว่าชี้แนะไปทุกอย่างนะครับมันเป็นความจริงหมดนะฮะเป็นความจริงเลยนะครับเพราะผมลืมบอกว่าชีวิตข้าราชการทหารนะครับนะฮะการที่เป็นทหารเนี่ยคุณต้องดูแลดูแลอะไรครับ พวกที่จะมาแย่งผืนแผ่นดินไทยของเรานะครับเอาไปครอบครองนะฮะเอาไปเป็นเมืองขึ้นของพวกเขานะครับนะฮะผมไหนๆพูดแล้วก็ขอพูดสักหน่อยนะครับนะฮะผมก็หนึ่งในนั้นคือเป็นทหารผ่านศึกนะครับนะฮะตั้งแต่สงครามนะครับที่ผมจำได้นะครับนะฮะอินโดจีน นะครับนะฮะอินโดจีนไล่มาเลยนะครับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนะฮะมาเวียดนามมาลาวครั้งสุดท้ายนี่คือลาวที่ผมได้ไป นะครับนะฮะคือลาวนะครับนะฮะนะครับแล้วก็ไปขึ้นนะครับจากกรุงเทพออกจากกรมนะครับ จังหวัดอุดร นะครับขึ้นรถทีมซีไปลงที่นั่นนะครับหลังจากนั้นแล้วพอเทคนกำลังพลเรียบร้อยนะครับขึ้นเครื่องบิน นะครับจากจังหวัดอุดร นะครับข้ามไปยังฝั่งลาวประเทศลาวเครื่องบินที่ผมขึ้นไปนั้นก็คือ ซี สามสิบครับนะฮะเป็นเป็นเครื่องบินเขาเรียกเครื่องบินคางหมูนะฮะนะครับซึ่งบรรจุได้เป็นร้อยคนนะครับมีทั้งหมดสิบกว่าลำนะครับที่เป็นลงณพื้นที่ประเทศฝั่งลาว นะฮะ
และ หมวกใบนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นของพี่เปียนะครับ
ครับผมนะฮะ
ที่ไปลบมานะครับ
ใช่ครับ
เขียนว่ายังไงครับพี่เปีย
อ่าเขาเห็นว่านะครับอุดมการณ์นะครับคือว่าเกียรติศักดิ์นะครับนะฮะคือว่าท่านผ่านมาได้หมวกใบนี้คือหมวกพระราชทานนะครับนะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรเก้านะครับท่านเป็นเป็นกาพระราชทานให้แก่พวกผ่านศึก
ได้ครับ
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพวกที่ผ่านศึกก็รู้สึกว่ามีความปลื้มปิตินะครับที่ได้รับนะครับอ่าเขาเรียกว่า
พระมหากรุณาธิคุณ
ใช่ครับเมตตาจากท่านนะครับโดยเฉพาะทหารผ่านศึกนะครับผมก็เลยนะครับคิดถึงน้องชายผมนะฮะผมก็เลยมอบหมวกใบนี้นะครับที่คุณไก่ได้ใส่อยู่บนศีรษะนี้
ครับขอบคุณมากครับ
นะให้เลยนะครับเพื่อเป็นเกียรตินะครับ
ครับ
อันนี้จากใจผมเลยนะครับ ปีนึงผมจะแต่งเครื่องแบบอยู่หนหนึ่งคือ วันที่สามกุมภาเป็นวันทหารผ่านศึกนะฮะผมจะแต่งผมเต็มยศเลยนะครับแล้วก็สองงานพี่แดงคืองานเสแดงลำลึกผมก็จะใส่ชุดทหารของผมไปอีก
ครับเราต้องสดุดีพี่เปียกนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณ
ที่รบ เป็นชายแก้ทหารรบ สู่หมอสมรภูมิต่างประเทศ
ครับ
แต่เราทหารบ้านเรานะครับ
ครับ
มี เข้ามายึดอำนาจ
ไม่ได้ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้รบกับชายแดนไม่ไม่ได้
ไม่เคยไม่เคยปะทะ
มีแล้วศัตรู
ไม่เคยปะทะครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แต่เข้ามายึดอำนาจ
ไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
และทุกวันนี้เป็นยังไงครับห้าสิบกว่าปี
ก็รู้สึกว่า
ที่ทหาร
แย่
เข้ามายึดอำนาจทำให้ประเทศชาติถดถอย
ใช่ครับ ครับ
และคุณบอกว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยคุณยึดอำนาจเสร็จคุณก็เขียนรัฐธรรมนูญของพวกตัวเองขึ้นมาอย่างรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยครับใช่ไหมครับ
ครับผม
มันบอกว่ามาตราหนึ่งห้าแปดมันบอกแล้ว นายก จะเป็นได้ รวมกันแล้วไม่เกินแปดปี แต่มันจะแถ ไอ้พวกแถแถเนี่ย ไอ้พวกกุนซือเนี่ยเนติพฤติกรทั้งหลายเช่นนายปีชัย นาย นายวิษณุเครืองาม
ครับ
ใช่ไหมฮะแถให้มัน แล้วเราจะปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้แหละครับ
ไอ้พวกนี้นะฮะถ้าเป็นความคิดของผมนะครับนะฮะในฐานะนะครับเป็นทหารผ่านศึกมาผมจะตัดผมตั้งแต่ตั้งแต่รากถึงโคนเลยนะครับ นะฮะเพื่อมันจะไม่ให้มีอะไรฝังดินเลย นะฮะคือก็ต้องเอาให้มันหมดไปเลยนะครับถ้าคุณตัดบนกิ่งนะครับตัดช่วงกลางมันก็ยังแตกหน่อแตกก้านได้มันก็ยังเติบโตให้คุณอีกนะครับคุณไก่
ใช่ครับ
นะฮะ
ผมไม่อยากให้จริงๆนะครับให้จับให้คนนะครับที่มีวิสัยทัศน์ที่เรียนร่ำร่ำเรียนมานะครับคนประเทศไทยนี่เก่งอยู่พวกนี้เหรอประเทศไทยเนี่ยคนเก่งเยอะแยะ แต่ทำไมทหารต้องเข้ามายึดอำนาจ
เดี๋ยวๆคุณไก่ทหารทุกวันนี้นะผมขอพูดให้เต็มปากเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นนายสิบไม่ว่าจะเป็นจ่าไม่ว่าจะเป็นนายทหารทั้งสัญญาบัตรนะครับนะฮะขึ้นไปไม่เคยได้ออกรบไม่เคยได้ออกสนามจริงมันมีแต่ซ้อม ซ้อมอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นแล้วมันมีอยู่สองประเด็น คำว่าทฤษฎี ทฤษฎีตรงนี้ความหมายคืออะไร ความรู้ที่มึงเรียน ที่มึงจบปริญญามามึงอาวุธเพียบหรือมึงมาจากนักเรียนสายตรงคือนักเรียนในร้อยจมร นักเรียนในร้อยตำรวจ ทั้งหมดก็คือเจ็ดปี เจ็ดปีตรงนี้คือเตรียมอุดมปีหนึ่ง ปีสอง นะฮะอีกห้าปีมึงแยกเรา นะครับแยกไปเลยปีหนึ่งปีสองปีสามแต่เริ่มมีกระบี่หน่อยนะนะฮะปีสี่ปีห้าก็คือว่า
ครับเราไม่ได้ว่าทหารทุกคนนะครับ
นั่นแหละ
ทหารดีๆก็มีที่เขาเป็นท่หารอาชีพ
นี
แต่ทหารที่เขามาเล่นการเมืองเนี่ยมันบัดซบนะครับ ถ้าคุณบริหารบ้านเมืองดีๆนะ ไม่มีใครว่าคุณแต่คุณอย่ามาเล่นเลยทุกคนรักประเทศชาติทั้งนั้นไม่ใช่ทหารรักอย่างหน่วยกองเดียวครับใช่ไหมครับทุกคนรักประเทศชาติทั้งนั้นอยากให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง
อ่าเพื่อ
คุณรักประเทศชาติแต่คุณปากมัน
ครับ
งบกลาโหมงบกองทัพมากมาย
ถูกต้องครับถูกต้องครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับนะฮะผมไปนะครับในนาม ทหารผ่านศึกบุกเข้ารัฐสภาเลยพี่น้องคงเห็นนะฮะข่าวนะครับว่าทหารผ่านศึกไม่ว่าจะเป็นอินโดไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นลาวเขาไปยื่นหนังสือเรียกร้องนะครับในการที่เขาเอาชีวิตเป็นแลก นะครับเอาความพิการกลับมาบางคนศพก็ไม่ได้กลับสาบสูญแต่ปัจจุบันนี้พวกผมไม่ได้สิทธิอะไรเลย ผมร้องไปผมบอกผู้บังคับบัญชาผบทบศาลผ่านศึกนะท่านรับเรื่องแต่ละปีพอรับเรื่องแล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเรียนผู้ใหญ่เสร็จแล้วก็หายไปปีหนึ่งปีใหม่ผ่านไปครบท่านว่ายังไงอ่าส่งไปแล้วนะครับแต่ว่าทางผู้ใหญ่เขาจะดำเนินการไงยังไม่ถึงผม นะครับนะ ท่านได้มาเคียงไหล หลบระเบิดฝนตก นะทุกอย่างกับพวกผมหรือไม่ เอาอาวุธที่ไม่ต้องพูดกับผม นะครับโดยเฉพาะผมที่อยู่โคราชนะครับผมบอกตรงเลยผมอยู่หน้าสิบเจ็ดทุกวันนี้โดนไปแล้วโดนลือนะครับที่ตู นะครับร้อยเอกเมตตาเทชำนาญ ก็มาจากผมเนี่ยแหละครับคือนายสิบและแกก็ไต่เต้าไปจนกระทั่งแกได้นายทหารนะฮะแกได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะพี่ตู่นี่อยู่ร้อยหนึ่ง ผมอยู่ร้อยสอง นะครับและพันเดียวกันด้วยครับพันที่มีฮอจอดหน้าวัดก็คือพันสองนะครับของผมที่ต้นสังกัดผมเลยนะครับและตอนนั้นราชการมาไม่เคยย้าย ล่าสิบเจ็ดนะครับพันสองรอ นะครับสมัยนั้นนะครับผมพูดพูดเลยนะฮะ ท่านพลตรีอาทิตย์กำลังเอก เป็นผบพล นะครับกำลังคนของผมนะครับนะฮะก็นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้นะครับไม่อยากจะไปกล่าวอะไรก็เอาตรงนี้ที่
ครับเดี๋ยว
ใจ
เดี๋ยวเราค่อยมาทำแบบต่อพี่เปียกตอนนี้นะครับเราประชาสัมพันธ์นะครับใครอยากกินส้มตำนะครับส้มตำอยู่ตรงด้านนู้นนะครับเออเดี๋ยวจะมีข้าวกล่องมานะครับอีกร้อยกล่อง
เดี๋ยวเชิญ มาเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์
ก็ เดี๋ยวเชิญ นักวิชาการนะครับอาจารย์ตุ้มนะครับมาให้ความรู้แก่เราขอเสียงปรบมือเลยครับ ครับ